สวัสดีค่ะ เฟิร์นนะคะที่ปรึกษาการขาย MINI Millennium Auto สาขาหาดใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะพาทุกคนนะคะไปชมกับน้องคันนี้เลยนะคะ ก็คือรถไฟฟ้าของเรานั่นเอง ตอนนี้นะคะก็จะเป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ ตอนนี้รถเรามีอะไรใหม่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ในส่วนของอย่างแรกนะคะก็คือจะเป็นตัวโลโก้มินินะคะโลโก้มินิเนี่ยเราก็จะมีเป็นสี piano black ขึ้นมานะคะ ก็จะเพิ่มความเท่แล้วก็ดุดันให้ค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นไฟ LED ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Adaptive นะคะ มาพร้อมกับครอบไฟที่เป็นสี piano black เข้ากับตัวโลโก้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของล้อรถนะคะ จะเป็นล้อขอบ 17 ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ก็คือจะเป็นตัวรูปปลั๊กไฟนั่นเองค่ะ สำหรับด้านจับประตูนะคะ ก็จะเป็นสี piano black นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะมีเป็น keyless ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าเนี่ยที่มีกุญแจอยู่ในมือนะคะ สามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้ เพื่อที่จะปลดล็อกหรือว่าล็อกรถได้เลยค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นลาย Union Jack หรือว่าลายธงชาติอังกฤษนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับครอบไฟนะคะที่เป็นสี piano black ค่ะ ในส่วนของโลโก้ก็จะเป็นสี piano black เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บสัมภาระภายในนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะวางตัวสายชาร์จที่แถมมากับตัวรถได้นะคะ รวมถึงลูกค้าที่ต้องการเพิ่มพื้นที่เก็บของนะคะ ก็สามารถที่จะพับตัวเบาะเนี่ยค่ะราบไปได้เลยเพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถวางของได้มากขึ้นค่ะ สำหรับช่องชาร์จนะคะ จะอยู่บริเวณตัวถังน้ำมันของรถน้ำมันทั่วๆไปเลยนะคะ เราสามารถชาร์จทั้งตัวหัว AC แล้วก็หัว DC ได้เลยนะคะสำหรับการชาร์จ 1 ครั้งนะคะ รถสามารถวิ่งได้ประมาณ 215 กิโลค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในรถกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะอธิบายฟังก์ชันภายในรถต่างๆนะคะ เริ่มแรกเลยเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันค่ะ โดยการเหยียบเบรกแล้วก็กด push start ไว้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเสียงเอกลักษณ์ของตัวรถไฟฟ้าเลยค่ะ แล้วก็ในตัวของการตกแต่งภายในนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นอกจากนี้นะคะก็จะมีเป็นลำโพง Harman Kardon นะคะ ไว้ให้อยู่ตัวนี้เลย รวมถึงหน้าปัดนะคะ ก็จะเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลแล้ว ในส่วนของหน้าจอ touch screen นะคะ เราก็จะมีเป็นตัว Navigation ติดมากับตัวรถนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ search ปลายทางนะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัวรถมินินำทางได้เลย เช่นสมมุติเราจะเข้าไปที่ปั๊มนะคะ ตรงนี้เราสามารถกดได้เลย เรากด start
Please follow the road for 300 meters.
เราก็สามารถที่จะใช้เป็นตัวแบบนี้นะคะ ที่จะเดินทางไปปลายทางได้เลยค่ะ นอกจาก Navigation นะคะ ตัวรถยังสามารถที่จะต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ ก็คือต่อกับโทรศัพท์เราได้เลยนะคะ เรายังใช้เป็นตัว Google Map นะคะ ในการ search ตัวแผนที่ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Apple Map นะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับแคมเปญตัวรถไฟฟ้าตอนนี้นะคะ เราก็จะมีเป็นดาวน์0%นะคะ มีแถมตัว wall charge นะคะ พร้อมติดตั้งฟรีที่บ้านค่ะ ประกันชั้น 1 รวมถึงแคมเปญขับฟรี 4 เดือนนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากนัดหมายเข้ามาดูรถนะคะ สามารถติดต่อได้ทั้งทางเพจของสาขาหาดใหญ่นะคะ รวมถึงเบอร์ที่ได้ให้ไว้ค่ะ ลูกค้าก็อย่าลืมเข้ามาดูรถกับเฟิร์นเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ